ສະບາຍດີຈ້າ ປ້າລຸງ ສຸຂຸສຸຄົນເດີຈ້າ.
ເອີ ແຕ່ສຽງຈ້າເພິ່ນ.
ເຂົ້າປຸ້ນເດີຈ້າ.
ເຂົ້າປຸ້ນສີມືແມ່ຫຼ້າເດີຈ້າ.
ຈ້າ.
ປານິນກັບຕີນໄກ່
ຈ້າ.
ປ້າໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ງາມຂຸນຄັກ ເປັນຄັກເລີຍ. ສີມືແມ່ຫຼ້າ ສີມືໄທໄຊຍະເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມາ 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 ມາກິນເຂົ້າປຸ້ນນຳກັນເດີ. ໜ້າຕາແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບໆ ອີ່ຫຼີ ຂຸນຄັກແທ້. ເຮົາກໍພາກັນຈັດໃຈ ກິນຖ້ວຍນ້ອຍເອົາໄດ້ ຂໍໄດ້ເອົາຈັບໜຶ່ງກ່ອນເດີ.
ເອົາຈັບດຽວກໍໄດ້.
ເອີ ນ້ອງມຸກກັບນ້ອງລຸງກໍຢູ່ພຸ້ນແລ້ວ.
ເຮົາເຂົ້າ ເຈົ້າເຂົ້າ ເອົາໝາກຕະກົບໃຫ້ແດ່.
ເອົາ ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນເລັວໆ ເຈນ້ອຍຈັ່ງກິນຖົ່ວກົບຫາ.
ສະບາຍດີຈ້າປ້າລຸງ.
ມີ FC ເຮົາມາດິນນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢາກອັນກິນພັນໝາກບວບກັບນ້ຳຫວານໝາກບວບ.
ເອີ
ມານາຊິຫາແມ່ລາວໃຫ້ກິນ.
ເອີ
ແຕ່ໝາກບວບນີ້ບໍ່ຮັບປະກັນເດີວ່າມີບໍ່ຍາມນີ້ ເຂົາບໍ່ນຳ.
ເອົາອີກນະ ນີ້ ຖ້ວຍຂອງແມ່ນາງໃຫຍ່ເດີນີ້ເດີ.
ເປົ່າ
ໄປແລ້ວ ໄຂ່ຂະໜົມນີ້ແຫຼະ ໄຂ່ນົມຄົນນ້ອຍນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ເນາະ ຈະແມ່ນ
ກິນແຕ່ນົມ. ນາງລຸງ ເຈົ້າບໍ່ເຂົ້າເຮືອນເດີລູກເດີ ຂ້ອຍຊິໄປເຮືອນແມ່ເຖົ້າໄດ໋. ເຈົ້າຢູ່ເຮືອນເຈົ້າ.
ກິນເຂົ້າປຸ້ນກ່ອນນະ.
ມາກິນເຂົ້າປຸ້ນກ່ອນມາ.
ຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ອີ່ມຄັກອີ່ຫຼີ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ. ສະບາຍດີເດີ ສາວແປງຄົນສວຍ.
ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ແປງ ເຈ້ແປງ ເຈ້ແປງ.
ໄປເຊົ້າມາໜ້າ
ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ມາດິນມາຫົວນຳແດ່ກວ່າ.
ນີ້ຢູ່ໃນເຮືອນ ນີ້ຢູ່ໃນອັນໝ່ອງອັນຫ້ອຍເສື້ອຜ້າ.
ອັນມື້ເຊົ້ານີ້ຫັ້ນໃດ?
ແມ່ນ ຂ້ອຍໂອ້ ຕົກອົກຕົກໃຈ.
ຕີຕາຫຼານ
ໄປເປີດປະຕູໜ້າບ້ານໄວ້.
ເອົາບໍ່ ເອົາຈັກຖ້ວຍບໍ່ນ້ອງມານາ?
ບໍ່ ບໍ່
ຂະໜົມຈີນກິນບໍ່?
ແຊບບໍ່? ຖາມດູ. ແຊບ.
ຊິໄປຈັ່ງໃດ? ຂີ່ລົດໃຜໄປນັ້ນນະ?
ລົດຈັກໄປກັບອີ່ແມ່.
ເອີ
ໄປນອນພຸ້ນບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່.
ຊິໄປດິນເຮືອນແມ່ເຖົ້າເນາະ.
ໄປເຮືອນອີ່ແມ່ໄດ້ມາ ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປເຮືອນລາວ ໄປເຮືອນລາວ.
ເອົາ ວັງໜຶ່ງນີ້ໄປໃສສາວກັບພໍ່ວົງຫະ?
ພຸ້ນໃດ ໄປອັນຕະຫຼາດນັ້ນດົງ ພຸ້ນ ພາກັນໄປທ່ຽວຕະຫຼາດດົງ.
ເອີ
ເຫັນຫຍັງແດ່ ເຫັນໂຕຫຍັງແດ່?
เห็นลายโต
เห็นหยังแน่ลูกเห็นหยังแน่
เห็นงูเห็นกระรอก
เออ
เห็นแลนนะลูก
มันยากกว่าจะซื้อมันเลย
แลนกับไม่มีได้
อืม เออสร้างเป็น
มีเบิร์ด
ไปกับ
เห็นงูอันงูกับงูยังก็ งูสิงหนนะ
งูสิง
งูสิงงูสิง
สีหนังหันอุ้ยชุยคือกันกับตาเมฆเลยเขาจะ
คนมีเนื้อมีนั่งเนาะ
อืม
ตอนไปจับเบิ่งแน่ความมาจมตัวอุ้มมึงดูบ่เสือข่อย
อืม
ใครว่ามันน่าจอยอ่ะไปอุ้มเบิ่ง
แม่นเลย
อยู่กองคือแบบ
เพิ่น อุ้มน่ะเป็นอะไรตัวจริง
กับอยู่ในกล่องกับอยู่ในของเทปต่างกัน
ตั้งบ่
ต่างเอ้ย
แต่กองคือเบิ่ง
เอาแพงลูกแพงสาว
นะ
อืม
เนี่ยมึงอยู่
คนบ่น้อยนะคนผู้ใหญ่
กินข้าวปุ้นไงม่อนกินข้าวปุ้น
ฮะ
โตจมจม
จมอีนี้เออเนี่ยมึงในกล่องคือตัว
แม่น ชอบแปงตัวจริงเรางามงามๆพี่น้องเราเป็นสาวได้
โอ้ยเอามึง
บ่ชมเราเป็นเจอยู่ได้ ย่องนี่สิย่องกินกาแฟนมนั่นได้
บอสช่วงนี้กาแฟนุ่มไม่ได้พี่เต้
อันนี้มาแล้วตัว โอ้อุตส่าห์ย่องสิกินกาแฟนมจากถุงหนึ่งนี่
เราก็เลยกินแล้วกินตึ้ง
หมอกินอีกจะกินน้ำคนละคนอ้นน้อยก็ได้กินแล้ว ชิย่องบัดแต่ละคนหยั่วกินของฟรีนะจ๊ะ
มืออื่นเราไปยั่วมั่งเด้อ
มาอยู่ออกใหม่อื่นมาอยู่ออกใหม่
จ้าเว้าหยอกเพิ่น เว้าหยอกเพิ่นพี่น้อง ได้เห็นสาวแปงละดีใจดีใจ นี่แต่เฮือนละน้อยนะ งามปันยังตอกออกอยู่เห็นบ่ เห็นแต่แพงเฮือนเพิ่นน่ะ
เออ
แม่น
ใช้เวลาก็เฮ็ดข้าวเดียวได้ค่ะ
โอ้ยเงินถึง ธรรมดาแหละเงินถึงมันง่ายเฮ็ดเฮือนนั่นหลังไงปันได้ก็แป๊บเดียวเท่านั้นแหละถ้าเงินถึงนั่น
28มือผู้นี้แล้ว
ของข่อยน่ะเป็นปีเพื่อสิแล้ว มันช้า
หลังมักใหญ่หนึ่งเจ้าค่ะ มันจะได้นี่กันนี่นะ อันนี้ค่ะผู้ดีรวมหมดนับตั้งแต่โทรน้ำโทรในแลนพื้นแลนไฟผู้ดีอ่ะเป็นเงินกี่เท่าค่ะ85ละ
85ละ
นี่จ้ะ
ก็ประมาณผลแม่300,000ตก300,000 300,000กว่าบาท แม่นแล้วมาไล่เงินตอนเงินมันขึ้นนะนี่ว่าพุ่นสมัยนั้นเงินยังไม่ได้ขึ้นปานนี้ ตอนเราเห็ดนะ
32
นั่น สมัยนี้เงินมันขึ้นหลาย แม่นเพียงอะนะเอาเพียงออกมาอีก
อีกได้ค่ะค่าย่องเขาสิให้เจ้ากินหมักเพชร
อุ้ยอุตส่าห์ย่องกินกาแฟนมนี่เนาะ เบิ่งแน่พี่น้อง
เราเดี๋ยวนอนบ่หลับ
เคยมาแล้ว สอดแจ้งก็เคยแล้ว หลาย สองคืนซ้อนเลยบ่ได้นอน แจ้งเลยข่อยเฮ็ด สามแก้วเลย มื้อใดข่อยเครียดๆ ข่อยกินกาแฟเลย ข่อยบ่อยากนอน
มาขนาดนั้น
หัวลายนอนนะสุ คือเงียบ
โตใหญ่อยู่บ่ โตใหญ่บ่
ขอบคุณค่ะ
เจ้าจะเบิ่งขานี่กับขานั่นค่ะกว่านี่ เกือบจะซ้ำ
2 ขวบ 2 ขวบ 9 เดือน
โดย เฝ้าเฮือนให้เจ้าสองคน
อีก 2 เดือนก็ฮอด 3 ปีแล้วนี่ 9 เดือน 10 เดือนแล้ว 2 ขวบ 9 10 เดือน ไปไสก็บ่ได้เชื่อแล้ว บ่มีคนเชื่อแล้ว มานา 2 ขวบกว่านะ โตใหญ่ หมอเขาว่าลูกเจ้าโตใหญ่คัก นี่ เบิดนี่นมนี่พายอยู่นี่ค่ะ เป็น 10 มื้อละ 10
บ่ได้กินข้าว กินแต่นม
มื้อละ 10 กล่องนมนะ
บ่ได้กิน กินแต่นม
ข้าวนี่กินแล้วก็คายออก กินแล้วก็คายออก
คนดูกใหญ่ คนหางใหญ่คือแบบดูก
คันเฮาเบิ่งในกล่องคือว่าโตน้อย บัดมาอุ้มมา
โอ้ย ข่อยอุ้มบ่ไหว
แม่เฒ่าบ่ไหว
แม่อุ้มบ่ไหวดอก
อุ้มไหวอีหลี กล้องไว้ในของเจ้าอะ สบายดีพี่น้อง
แม่นแหละ
กล้องสแปงได้ ข่อยขออนุญาตแล้วเด้อพี่น้อง ถ่ายให้เพิ่น
โอ้ ขอบคุณขอบใจหลายๆ ช่วงนี้ มาลุยกันต่อพี่น้อง มากินข้าวปุ้นต่อ สาวมนเพิ่นกะไปเฮือนแม่เพิ่นต่อ แล้วกะยังมี
ปาดหน้าดินเขาก่อน
ปาดซิเลย
ว่าอันประจันกับพ่อแม่อีมา
ฮะ
คิดว่าประจันกับพ่อแม่อีมา บ่มา
เออ เพิ่นบ่มานำ ไผแน่ละบ่เพิ่นไผฮะ
เจ้าเอาเด้อ เอาเด้อ แม่นเพิ่นอยู่บ่ เพิ่นอยู่ไหน
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มากินข้าวปุ้นนำกันเด้อพี่น้อง โอ้ น้องมุกไปที่สวนนั่นนะ เบื้องนี่ก็มื้อวะ มื้อเช้านี่รถเขาเจ้ามาเนาะ ก็เลย เขาแล่นมาทางนี้ก็หาเขาเจ้าจูดให้อยู่วางนี่พี่น้อง เช้านี่ก็สองคันค่ะ แม่นางใหญ่ให้พ่ออุ้ยเพิ่นแก่ให้ เอารถแม่นางใหญ่แก่
ก้อนเด้อ ก้อนตำขอหน่อยเด้อ
อันน้ำอันแก้วธรรมดาเหรอหมออยู่ลูก
เพิ่นว่านี่เด้ ของข่อยนี่ฮะ แต่ละไข่งึงเด้
ก้อน
มันบ่เข้าดอก อุ้มเข้ามาแล้ว บ่วงดูสิ ไปมาเลยบ่วง
น้องหมูบ่าวมากินข้าวปุ้นนำ ข้าวปุ้นนำหมู่บ้าน
มาแล้วน้องหมู
ป้าเหงื่อออกเหงื่อ
ปานนั้นซื้อข้าวปุ้นมาแต่ว่า 5 โลพุ้น เอ้า ซื้อมาแล้ว
เออ ว่าอันพวกนั้น
หลายคนสิออกมาแล้ว ไปซื้ออีกนะเอ้ย
ถ้าทุกอย่างกลับเอา
ใส่ทุกอย่างเอามา
แม่นเอา สองน้องเราไปกินเบียร์ ไปกินเบียร์แล้วก็ไปหลงเกิบเขา สามมื้อหาเกิบนะ เอ้า หมาคาบไปบ่ บ่นะ เกิบหลายคู่อยู่อะ ถามไปถามมา อ้ายแล้วว่า
ก้อยเลย
อ้าว เกิบไผเจ้าเอามา ไผ บ่ฮู้ว่ะ แหม เห็นบ่ จะเมาจะหลงเกิบ ไปมันนั่งเอาว่ะ
จื่ออยู่บ่ มันมามื้อนี้มันลง มันมามื้อนี้มันลงอยู่ในรถเขาอีกบ่
มันก้อนสามถุงเด้อ
ลงเกิบเขา
มันก้อนสามถุงขนมเจ้าพร้อมเด้อ
ไปบอกเกิบ ไปเยอะข้าวปุ้นนะ ข้าวปุ้นขึ้นบ่ ไปบอก
เออ เอาแต่ คันมันบ่อยากกินขนมมันก็บ่ไปเนาะ
ไปบอกข้าวปุ้นเอา
ไปเหรอ ไปเหรอ มึงอิ่มแล้วบ่ว่า
อิ่มแล้วอ้าย
กินมันอิ่มแล้ว
คือมันไม่ได้ทำนี่นะ คือมันทำนี่ รู้สึกเลย
เมือบ่มื้อนี้ มุงได้ครึ่งหนึ่งแล้วบ่ ง่าย มันซับเข้าไปมันบ่ได้เงินหลายติ
ม้างไหม้บ่
ฮะ มันแก๊สมันบ่ บ่ห่วง เปิดน้ำใส่โลด อันนี้เด้อ
แม่นหยังคันหื้อใหม่บ่คะ
เออ แล้วค่อยให้ซับร่องเลย ซับร่องใหม่
บ่ได้บ่
ถ้าเจ้าสิไปปะอันนั้นมันก็เสียกระเบื้องละ
มันอิดก็จะซื้ออลูมิเนียมใส่
คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทแน่เด้อ บ๊ายบายพี่น้อง